ร้อน ร้อนตับแตก แดดแรงมากทุกคน ฮะ เออไม่เอา
ซื้อบุหรี่ไหมจ๊ะ เช่านอกนะคะทำละครไหม
ร้อน ไม่ครับ
ไปไหน เดินดู
<chuckles> เดินดูครับ
ไปตลาดมีรถมีมอไซค์มีรถกบเช้าอ่ะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ อ๋อ ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ทางเข้ามา มันก็จะมีโซน โซนเสื้อผ้า โซนกระเป๋าอะไรหลายอย่าง สวัสดีนะครับทุกคนครับ วันนี้พาทุกคนนะครับมาชมนะครับ มาชมสินค้า อยู่ที่ตลาดโรงเกลือนะครับ พาทุกคนเที่ยวชมบรรยากาศตลาดโรงเกลือ ผมก็ไม่เคยมาเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมมา มาดู มาดูเป็นแนวทางครับ เผื่อมี แผน ที่จะขายอะไรครับ มาดูเป็นแนวทาง ตัวนี้ก็เป็นเสื้อผ้า เออ นี้ร้านชุดกีฬา เสื้อผ้าก็สวยนะแม่ อ๋อ ขายเสื้อผ้ารองเท้าก็ โอ้รองเท้าเยอะมากเลย มีแต่คู่สวยๆเห็นไหม ของแท้ของปลอมยังดูไง ดูไม่เป็นเหมือนกัน
ของปลอม
ปลอมแท้เราก็ดูไม่เป็นหรอกแต่ แต่เยอะนะ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ ฝั่งโน้นก็เป็นรองเท้าครับ โอ้เยอะแยะครับทุกคน ข้างในเป็นโซนใคร อันนี้พวก ชุดเครื่องนอน ผ้าเช็ดตัว ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้า แม็กแท้แม็กปลอมแม่ว่า กระเป๋า ฮะ เออนั่นแหละเดินไปหารถพอดีนะ ปกติจะมีรถให้เช่าอยู่นะครับ มีรถสาม มีรถกอล์ฟ สามชั่วโมงร้อย ใช่ไหมแม่รถกอล์ฟสามชั่วโมงร้อยใช่ไหม แล้วก็มอไซค์เหมือนกันสามชั่วโมงร้อยหนึ่งครับ มีให้เช่าถ้าใครสนใจที่ ที่จะมานะครับ มีรถกอล์ฟมีรถบริการให้เช่า สามชั่วโมงร้อยหนึ่งเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่นะครับ พื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่ มีหลายร้านหลายโซนให้เราดู นะครับยาวเข้าไปนู่นนะครับ ยาวเข้าไปไกลเลย แต่ผมน่าจะเดินไปไม่ไหวอ่ะ เพราะว่าแดดร้อนนะ วันนี้ก็แค่มามาดูดูคร่าวๆครับ ยังไม่มีแผนที่จะ ทำ ยังไม่มีแผนที่จะทำอะไร แค่มาสำรวจมาดูเป็นแนวทาง แล้วผมผมเองก็ไม่เคยมาครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมา พอดีจะกลับชลบุรีครับเลยแวะ เลยแวะเข้ามาดู แม่เก้าอี้ เอาไปนั่งทะเล
แคมปิ้ง
อ่าอีแคมปิ้งไม่รู้ตัวเท่าไหร่
เช่ามอไซค์
นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ
ถูกใจฟีฟ่าเลย
ใช่ครับผมตลาดโรงเกลือครับ ตลาดโรงเกลืออรัญประเทศครับ
อลัน ตลาดโรงเกลืออลัน
ตลาดโรงเกลืออรัญครับ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมมา
พ่อเขาขายหอย
ฮะ
หอย
หอยประดับ หอยอะไร
ของผู้ชาย
อ๋อ หอยที่เขาปรุงไว้แล้วปรุงเรียบร้อยอ๋อ ครับ ส่วนนี้ก็เป็นโซนกับข้าว
แม่ไปกินที่เวียดนามเลย
เหรอ อืม เดินเดินเข้าไปตรงนี้ก่อนก็ได้ไหม
ของเล่นเดี๋ยว
โอ้ของเล่นเยอะมากเลย เออของเล่นเยอะมากเลย
หมูเด้งของเล่นอะไร
เป็นขนม
กินไข่หมูเด้ง
อืม โอ้ของเยอะมากเลยเนาะ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อผ้า ร้านนี้น่าจะ อืมอืม เสื้อผู้หญิงเหรอ อ่า เสื้อผ้าดีอะตัวเท่าไหร่ครับนี่ครับ อ๋อแปดสิบ อืม
สองร้อยหกสิบบาท
สองร้อยหกสิบ ลดได้สองร้อยหกสิบ อ๋อร้านนี้เป็นร้านขายปลีก
เราต่อได้จะเหลือหนึ่งร้อยก็ได้
ใครวะ
จริงๆเคยมา
มั่วแล้วจะมาลดจะมาลดอะไรเยอะขนาดนั้น
จริง จริงๆพ่อ
อืม
เราต่อต่อต่อจนเหลือหนึ่งร้อยก็ได้
ที่ ที่มี มามาเที่ยวตลาดโรงเกลือครับพี่น้อง พี่มีแบบ
มันใช่ที่เที่ยวที่ไหนถามหน่อย แดด
แดดร้อนมากครับทุกคน พี่มีเบเบสเบเบส เบเบสอ๋อไอที่ว่าเขาเล่นใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับน่าจะมีอะมั้ง แต่ไม่รู้ว่าอยู่อยู่ตรง ตรงไหน ของเยอะครับผมผมไม่ได้เดินทั่ว ของเยอะแต่ผมไปไม่ทั่วเพราะว่าร้อนครับ แล้วไม่รู้จะไปตรงไหนด้วย เดี๋ยวจะเดินกลับแล้วครับจะกลับแล้ว พอดีจะกลับชลบุรีครับเลยแวะเข้ามาชม ทางผ่าน เลยแวะเข้ามาชม นะครับบรรยากาศตลาดโรงเกลือนะครับทุกคน มาดูเป็นแนวทางไว้เฉยๆครับเผื่อมีแผนที่จะทำอะไรเผื่อมีแผนที่จะค้าขายอะไร นี่ครับรถกอล์ฟแบบนี้ก็ เขาให้เช่าสามชั่วโมงร้อยหนึ่งนะครับ
มั่ว
ใช่ไหม รถกอล์ฟสามชั่วโมงร้อยหนึ่งใช่ไหม
มอไซค์สามชั่วโมงร้อย
แล้วรถกอล์ฟล่ะ
ไม่รู้
อ๋อ มอเตอร์ไซค์สามชั่วโมงร้อยนะครับแต่รถกอล์ฟไม่แน่ใจ ก่อนหน้านี้พูดไป รถรถกอล์ฟเท่าไหร่นะ ชั่วโมงละร้อยเหรอ มีของเยอะแยะครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร ของกินก็เยอะ เออเท่าที่สังเกต
ฮะ
ไอ้เท่าที่สังเกตกัมพูชาเยอะนะ ใช่ไหม เท่าที่เราสังเกตนะ เออ เพื่อนบ้านกัมพูชาเยอะนะครับทุกคนเท่าที่ผมสังเกตเท่าที่ เห็นเขาพูดคุยกันคนไทยน้อย คนไทยน้อยมาก แม้แต่ร้านค้าขายอ่ะหลายๆร้านอ่ะส่วนมากเขาจะพูดกัมพูชากันเยอะ คนไทยน้อย จะกลับแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเสียเวลาครับ อีกประมาณสองร้อยกว่ากิโลสองร้อยห้าสิบกว่ากิโลครับกว่าจะถึงชลบุรี นี่ครับอุปกรณ์ค้าขายครับ พอดีขนจากต่างจังหวัดขนจากบ้านครับขึ้นไปชลบุรี โอ้ร้อน
อยากกินน้ำชา
ใช่เนี่ย
ชาไก่หมู
มันกว้างเนี่ยตั้งแต่ทางที่เราเข้ามามันก็มีหลายคูหา แล้วมันก็เป็นซอย คล้ายๆตลาดจตุจักรอ่ะเออคล้ายๆตลาดจตุจักรอยู่กรุงเทพอะครับ เป็นซอยเป็นซอยเป็นโซนไป หลายคูหา แต่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไม่รู้เป็นยังไงไม่เราไม่ได้เดินไป มันมีโซนพวกอาหารพวกอะไรบ้างไหม โซนผลไม้โซนอะไรแบบแบบนั้นนะ
มีแต่รถเข็น
เหรอ อ๋อ โอเคครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวผมจะกลับแล้วครับ กลับชลบุรีแล้วครับ วันนี้ก็แวะประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเสียเวลาครับ แวะวันนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง หาทางออกเจอไหมเนี่ย ออกตรงนี้ได้หรือเปล่าไม่ได้ใช่ป่ะ ออกตรงนี้ไม่ได้ต้องถอยออก ไม่น่าเข้ามาเลย ตึก ตึกอาคารเยอะนะแม่เนาะ ตึกสูงๆตึกอะไรอ่ะ
คอนโดป่ะ
เออ คอนโดสูงๆอะ นี่ครับทุกคนบรรยากาศ กำลังจะกลับชลบุรีครับ คนก็เยอะอยู่นะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นเพื่อนบ้านเราครับ เยอะ ชาวกัมพูชาเยอะ นี่ อันนี้ก็รถมอไซค์ให้เช่านะครับ สามชั่วโมงร้อยหนึ่ง นี่ครับ นู่นทางนู้นก็มีแม่
อืม
ทางนู้น
แดดเกิน
อืม แต่วันนี้แดดแรงครับ เดินไม่ไหวอะ ร้อนมากครับ
ขายได้ไหมวะ
ขายได้
เนี่ยหอย
อ่า
ไม่กล้ากินอ่ะ
แม่เปิดจับ จี พี เอส ให้พ่อหน่อยเขาออกทางไหน
ออกข้างเก่า
ทางไหนอะทางต่อ ออกซ้ายมือใช่ไหม
ได้
นี่เขามาเป็นกระสอบเป็นกระสอบเขามารับของที่นี่ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาบรรยากาศมาให้ ทุกคนชมเล็กๆน้อยๆครับ บรรยากาศตลาดโรงเกลือครับ ที่อรัญครับ ระยะทางปลายทางผมก็คือชลบุรีครับ ระยะทาง ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโล นี่ครับผม นี่เห็นไหมเขาแพ็คแพ็คเป็นกระสอบเป็นกระสอบเขาจะมีซาเล้งมาใส่
แล้วเราเลี้ยวนี่ไหม
น่าจะเลี้ยวที่นี่ พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ก็บอกให้แม่เปิด จี พี เอส ไม่เปิดให้พ่อ โอเคครับผมเท่านี้ครับผมสวัสดีครับทุกคน